พอได้เรี้ยวทำเร็วอย่างใจเองห้ามให้มันตกใจกระอเาไว้เสื้อผาในย่าให้ได้ดินตรู้เพยยกก่อนท่เตะอเรีขออาจารย์ชวัวผื่นนำกันมาเดินมามูชมลมหัวผื่นํากันมา